ขีปนาวุธถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีทางทหารที่ทรงพลังและน่าจับตามองที่สุดในโลกยุคปัจจุบันและหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกพูดถึงมากในช่วงหลังคือขีปนาวุธ D สิบเอ็ด เอ ขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธที่ใช้เพื่อการป้องกันหรือการโจมตีเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมความมั่นคงและยุทธศาสตร์ของประเทศผู้พัฒนาอีกด้วย การพัฒนาและที่มา ขีปนาวุธ D สิบเอ็ด เอ ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการทางการทหารสมัยใหม่ที่ต้องการความแม่นยำสูงระยะยิงที่ไกลและความสามารถในการหลบหลีกระบบป้องกันทางอากาศขีปนาวุธรุ่นนี้เป็นผลลัพธ์จากการวิจัยและพัฒนาหลายสิบปีโดยผสมผสานเทคโนโลยีทันสมัยทั้งในด้านการนำวิถีวัสดุและระบบขับดัน การออกแบบและโครงสร้าง D สิบเอ็ด เอ ถูกออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลังตัวโครงสร้างผลิตจากวัสดุผสมที่มีความแข็งแรงสูงน้ำหนักเบาและทนต่ออุณหภูมิสูงได้ดีหัวรบของมันสามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูงหัวรบเจาะเกราะหรือหัวรบแบบหลายทิศทางขึ้นอยู่กับภารกิจที่ต้องการ หนึ่งในจุดเด่นของ D สิบเอ็ด เอ คือระบบขับเคลื่อนที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งแบบใหม่ซึ่งช่วยเพิ่มความเร็วและลดเวลาในการเตรียมยิงทำให้เหมาะสำหรับสถานการณ์ที่ต้องตอบสนองอย่างรวดเร็วนอกจากนี้ยังสามารถยิงจากทั้งแท่นภาคพื้นดินรถบรรทุกเคลื่อนที่หรือเรือรบ ความสามารถในการนำวิถี D สิบเอ็ด เอ ใช้ระบบนำวิถีผสมผสานระหว่าง จี พี เอส ระบบอินฟราเรดและเรดาร์ทำให้สามารถเข้าหาเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณหรือการป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ของฝ่ายตรงข้ามความแม่นยำนี้ถือเป็นหนึ่งในหัวใจหลักที่ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้มีความน่าเกรงขาม ด้วยระบบขับดันที่ทันสมัยขีปนาวุธ D สิบเอ็ด เอ สามารถยิงได้ไกลถึงหลายร้อยกิโลเมตรและครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายขนาดใหญ่พลังทำลายของหัวรบสามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อฐานทัพสนามบินหรือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของศัตรูได้ภายในพริบตา นอกจากความแม่นยำแล้ว D สิบเอ็ด เอ ยังถูกออกแบบให้สามารถเปลี่ยนเส้นทางบินได้อย่างยืดหยุ่นเพื่อลดโอกาสถูกสกัดกั้นโดยระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรูความสามารถในการหลบหลีกนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมายได้สำเร็จ ขีปนาวุธ D สิบเอ็ด เอ ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการโจมตีเพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญทางยุทธศาสตร์ที่ช่วยสร้างสมดุลแห่งอำนาจในภูมิภาคและระดับโลกการมี D สิบเอ็ด เอ อยู่ในคลังอาวุธของประเทศหนึ่งสามารถทำให้ประเทศนั้นมีอำนาจต่อรองทางการทูตที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน การใช้งานในภาคสนาม แม้ข้อมูลการใช้งานจริงของ D สิบเอ็ด เอ จะถูกเก็บเป็นความลับแต่จากรายงานที่มีการเปิดเผยพบว่ามันสามารถถูกใช้งานได้ทั้งในปฏิบัติการเชิงรุกและเชิงรับเช่นการโจมตีเป้าหมายสำคัญเชิงกลยุทธ์หรือการป้องปรามไม่ให้ศัตรูกล้าดำเนินการโจมตี ผลกระทบต่อความมั่นคงโลก การมีอยู่ของ D สิบเอ็ด เอ ทำให้หลายประเทศต้องทบทวนยุทธศาสตร์ทางทหารของตนและนำไปสู่การแข่งขันทางอาวุธที่เข้มข้นยิ่งขึ้นแม้ว่ามันจะเพิ่มศักยภาพในการป้องกันแต่ก็สร้างความกังวลเกี่ยวกับการขยายตัวของอาวุธยุทธศาสตร์ในระดับโลก ขีปนาวุธ D สิบเอ็ด เอ ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรกลที่ทรงพลังเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์การทหารและยุทธศาสตร์ระดับโลกมันสะท้อนถึงความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและบทบาทสำคัญในอนาคตของสมรภูมิที่เต็มไปด้วยความท้าทาย